สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารจานเดียวค่ะ ดูจากวัตถุดิบตรงหน้านี้แล้วเพื่อนๆก็อาจจะพอเดาได้นะคะ ว่าเราจะทำเมนูอะไรกัน เมนูของเราวันนี้ก็คือสปาเกตตี้ผัดพริกเผาหมูสับค่ะ เป็นการผสมผสานระหว่างอาหารฝรั่งแล้วก็อาหารไทยนะคะ เขาจะมีรสชาติเผ็ดร้อนแล้วก็หอมกลิ่นใบมะกรูดนะคะ วัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมในวันนี้ก็จะมีเส้นสปาเกตตี้ค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นแบบแบนหรือว่าแบบกลมก็ได้นะคะ น้ำพริกเผา กระเทียม พริกแห้ง แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ส่วนของใบมะกรูดเนี่ยเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นใบกระเพราก็ได้นะคะ เอาตามที่เราชอบแล้วก็หาได้ง่ายค่ะ หมูสับ น้ำปลา ซอสหอย แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ โดยวันนี้เราไม่ได้กำหนดอัตราส่วนของอะไรเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆทำมากทำน้อย หรือว่าชอบอะไรมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่เราจะใส่นะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมต่างๆแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากสับกระเทียมนะคะ เอ่อ กระเทียมเนี่ยเพื่อนๆจะหั่นเป็นแว่นจะซอยบางๆ หรือว่าจะสับละเอียดแบบเราก็ได้ หรือใครจะทุบเลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็ตามสะดวกค่ะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถใส่พริกลงไปด้วยก็ได้นะคะ หมายถึงว่าพริกสดเหมือนพวกพริกขี้หนูหรือว่าพริกแดงอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครชอบความแซ่บมากก็สามารถใส่ลงไปได้ แต่ว่าวันนี้เราเอ่อขอเป็นแบบเบาๆก็จะไม่ได้เพิ่มพริกลงไปค่ะ ส่วนของใบมะกรูดเนี่ยก็ เอ่อนำเขามาดึงตรงก้านแข็งๆตรงกลางออกแบบนี้นะคะ ให้เป็นใบมะกรูดฉีกค่ะ เมื่อเราเตรียมเครื่องต่างๆเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเริ่มต้มเส้นกันค่ะ โดยเราจะตั้งหม้อต้มน้ำใช้ไฟปานกลาง แล้วก็ใส่เกลือลงไปในน้ำเล็กน้อยนะคะ รอจนกว่าน้ำจะเริ่มร้อนแบบนี้ค่ะ พอน้ำเริ่มร้อนเนี่ยก็ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปได้เลย แล้วก็ให้เราค่อยๆกดเบาๆช้าๆนะคะ ถ้าเรากดแรงเนี่ยตัวเส้นก็อาจจะหักแล้วเส้นของเราก็จะไม่ยาวสวยงามนะคะ ค่อยๆใช้ทัพพีหรือว่าช้อนตะเกียบก็ได้ค่ะ กดเขาให้จมลงไปในน้ำทั้งหมดแบบนี้ค่ะ เราจะใช้เวลาต้มเส้นประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีนะคะ จะให้เขาเป็นแบบว่าข้างในยังมีความกรึบกรอบอยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกได้เลย ถ้าใครชอบเส้นนิ่มๆเละๆเนี่ยก็ต้มประมาณ สิบ นาทีก็ได้ค่ะ ในระหว่างที่ต้มเนี่ยอยากให้เราคอยหมั่นคนเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่คนเลยเนี่ยเส้นจะนอนก้นแล้วก็ตัวเส้นเนี่ยจะไม่ได้สุกทั่วถึงกันดีทุกเส้นนะคะ เมื่อเราต้มจนครบเวลาแล้วเนี่ยเราก็ตักขึ้นแล้วก็พักตัวเส้นของเราไว้ก่อนได้เลยค่ะ ต่อมาเราจะตั้งกระทะใหม่อีกครั้งนะคะ ครั้งนี้เราจะเริ่มจากการคั่วพริกแห้งก่อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย แล้วก็ไม่ต้องรอให้กระทะร้อนนะคะ ใส่พริกลงไปได้เลย แล้วก็คั่วด้วยไฟอ่อนมากๆไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าพริกของเราเนี่ยจะหอมแล้วก็มีความกรอบขึ้นมานะคะ ขั้นตอนนี้ต้องระวังถ้าหากว่าใช้ไฟแรงเกินไป หรือว่าคั่วนานเกินไปเนี่ย พริกแห้งของเราก็จะไหม้แล้วก็มีรสขมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องคอยระวังค่ะ คอยดูไว้ตลอดว่าเขาเอ่อเริ่มสีเข้มขึ้นหรือยังค่ะ ตอนนี้นะคะสีเขาก็เริ่มเข้มขึ้นแล้ว หลังจากนี้เนี่ยเขาจะดำได้ค่อนข้างเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นพอเห็นเขาสีเริ่มเข้มแล้วเนี่ยก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ เมื่อเราคั่วพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาผัดกระเทียมกันค่ะ โดยน้ำมันเนี่ยเราก็จะใช้เป็นน้ำมันที่เราใช้คั่วพริกนั่นแหละค่ะ ใส่กระเทียมลงไปผัดจนกว่าเขาจะหอมนะคะ พอกระเทียมเริ่มหอมดีแล้วเนี่ย จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อหมูสับลงไปค่ะ ถ้าหากว่าใครไม่ชอบรับประทานหมูหรือว่าเป็นอิสลามหรือว่าไม่ไม่ชอบกลิ่นของเนื้อหมูเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์ชนิดอื่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาหรือว่าจะเป็นเนื้อไก่ก็ได้ค่ะ หรือใครจะไม่ใส่เนื้อสัตว์เลยก็ได้ อันนี้ก็เอาตามที่เราสะดวกค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเนื้อสัตว์ของเราเนี่ยจะเริ่มสุกดีค่ะ ตอนนี้เนี่ยเนื้อหมูของเราก็เริ่มสุกดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงรสต่างๆลงไปเลยค่ะ โดยเราจะใส่พริกเผา ซอสหอย น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลค่ะ โดยการปรุงรสเนี่ยเราอยากจะให้เพื่อนๆค่อยๆปรุงนะคะ เราจะปรุงรสชาติอ่อนๆก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยอ่าใส่เส้นลงไปผัด พอใส่เส้นลงไปผัดเนี่ยเราชิมรสอีกที ถ้าเขาอ่อนเกินไป เราก็ค่อยปรุงเพิ่มก็ได้ค่ะ ถ้าหากว่าปรุงจัดตั้งแต่ทีแรกเนี่ยเวลาจะแก้เนี่ยจะค่อนข้างลำบากนะคะ หลังจากใส่เครื่องปรุงรสทั้งหมดลงไปแล้วเราก็ผัดให้เครื่องปรุงรสเนี่ยละลายเข้ากันดีค่ะ เมื่อละลายเข้ากันดีแล้วเนี่ยจากนั้นเราก็จะใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปค่ะ ใส่เส้นลงไปแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครเปลี่ยนจากใบมะกรูดเป็นใบกะเพราเนี่ยให้อ่าใส่ใส่ใบกะเพราลงไปตอนท้ายสุดเลยนะคะ คือผัดเส้นให้เข้ากันกับพวกเนื้อสัตว์ก่อน แล้วก็ก่อนจะปิดไฟก็ค่อยใส่ใบกะเพราค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ผัดจนเส้นกับเนื้อสัตว์แล้วก็พวกเครื่องปรุงรสเนี่ยเข้ากันดีแล้วนะคะ สุดท้ายเราก็จะใส่พริกแห้งคั่วลงไปค่ะ ผัดต่อให้พริกกับเส้นเนี่ยเขาพอเข้ากันนะคะ แล้วจากนั้นเราก็ปิดไฟแล้วก็นำไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูสปาเกตตี้ผัดพริกเผาหมูสับของเราในวันนี้ เป็นเมนูอาหารที่ผสมผสานระหว่างความเป็นไทยกับความเป็นสากลอยู่ด้วยกันนะคะ เมนูนี้เนี่ยทำง่ายแล้วก็รสชาติอร่อยด้วย ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ